แฮร์รี่เคนเตรียมย้ายซบบาเยิร์น มิวนิก หลังล่าสุดกำลังเดินทางไปตรวจร่างกาย เดวิดออนสตีนสายข่าวดีเอธเลติกรายงานว่าทางด้านต้นสังกัดของแฮร์รี่เคนอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ยอมตกลงรับข้อเสนอจากบาเยิร์นมิวนิกที่มูลค่า เก้าสิบสี่จุดห้า ล้านปอนด์รวม add-on แล้วกับการรับปล่อยตัวแฮร์รี่เคนหัวหอกตัวเก่งทีมชาติอังกฤษให้ย้ายไปโลดแล่นที่เยอรมนีในถิ่นอาลีอันอาเรนาแต่ทางสเปอร์ก็ให้ทางด้านนักเตะตัดสินใจเองแม้ทางด้านสเปอร์เองจะตกลงยอมปล่อยแฮร์รี่เคนแล้วก็ตาม โดยก่อนหน้านี้แฮร์รี่เคนส่อแววว่าจะไม่ย้ายไปร่วมทัพเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกและจะอยู่ค้าแข้งกับต้นสังกัดจนหมดสัญญาโดยแฮร์รี่เคนเหลือสัญญาอยู่กับทีมเพียงแค่ปี สองพันยี่สิบสี่ และทางแฮร์รี่เคนต้องการอยู่จนครบสัญญาแล้วย้ายฟรีหลังมีทีมที่ยื่นข้อเสนอค่าเหนื่อยที่มากกว่าบาเยิร์นมิวนิกซึ่งทีมที่ยื่นข้อเสนอมานั้นคือปารีสแซงแชคแมงยอดทีมจากแดนน้ำหอมที่ส่อแววจะเสียหัวหอกตัวเก่งอย่างคิลิยันเอ็มบัปเป้ไปแบบฟรีๆและยังมีทีมจากพรีเมียร์ลีกคือทางด้านเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ต้องการแฮร์รี่เคนมาเสริมคมในแดนหน้า แต่ล่าสุดสื่อชื่อดังของอังกฤษอย่างดีเอธเลติกรายงานว่าแฮร์รี่เคนไม่รอหมดสัญญากับทางต้นสังกัดแล้วและต้องการย้ายไปร่วมทัพเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกในซีซั่นนี้บวกกับต้นสังกัดก็ต้องการที่จะปิดดีลนี้ให้ได้ก่อนที่จะลงเล่นเกมลีกนัดแรกในวันอาทิตย์นี้ แฮร์รี่เคนลงเล่นให้กับทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปแล้ว สี่ร้อยสามสิบห้า นัดทำประตูไปแล้ว สองร้อยแปดสิบ ประตูรับค่าเหนื่อยที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สัปดาห์ละ สองแสน ปอนด์เหลือสัญญากับทางทัพไก่เดือยทองถึงแค่ปี สองพันยี่สิบสี่ หากแฮร์รี่เคนย้ายซบทางบาเยิร์นมิวนิกแฮร์รี่เคนจะได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวที่ สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ฝากกด Subscribe ช่องดูบอลฟรี betsand เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ขอบคุณค่ะ